สวนย่าสายเกษตรเมืองย่าโม EP นี้พามาดูนะครับ1ไร่พอเพียงอะไรให้อะไรมากกว่าที่คิดปลูกเองกินเองขายเองกำหนดราคาเองมีความสุขเอง EP นี้พามาดูขี้เหล็กทำเงินนะครับ นี่ครับขี้เหล็กย่าสายกำลังตัด จั่วๆเลยนะจ๊ะ แล้วกิโลละเท่าไหร่
50 บาท
50 บาทนะ
ต้มแล้ว
ต้มแล้วนะครับ
พร้อมแกง
นี่
เฮียโลหัวเราะ ผมยังมาปลูกขี้เหล็ก ได้ทีละ4 โล 6 โล โลละ50
6 5ก็ 30
อาทิตย์ อาทิตย์ละ
ทีละ2 อาทิตย์300หรือว่าตอนนี้เป็นอาทิตย์ละ 300ตอนนี้อาทิตย์ละ300
อาทิตย์ละ300 จับเมื่อไหร่
วันนี้แหละ
อาทิตย์ละ300
คือตอนนี้เป็นอาทิตย์ละ300แล้ว
อาทิตย์ละ300
เพราะว่าฝนมัน
ฝนมันตก
ตกมันเร่งเนาะมันการแตกใบมันออกทุกอาทิตย์เพราะนั้นเราตัดทุกอาทิตย์ก็ได้เงิน300
มันอ อกทุกอาทิตย์ ใช่
โอ้เพราะฉะนั้นเดือนหนึ่งก็ถัวเฉลี่ยก็เดือนละพัน
แต่ก่อนอาทิตย์ละ
2 อาทิตย์
2 อาทิตย์แล้ว2 อาทิตย์
2 อาทิตย์3
ได้4 โล
3 6 3 4 โล 6 โล
4 โล 6 โล
2 อาทิตย์300เงิน
เดี๋ยวนี้อาทิตย์ละ
เดือนละ600ตอนนี้ขึ้นมาถ้าตัวเลขกลมๆเนาะคร่าวๆก็คือเดือนละประมาณ1,200โอ้เยี่ยม
ยายจอยหมอมี4-5 ต้นหมอได้เงินพัน
เนี่ย
เงินหยอดออมสินน่ะ หมอจะนับกิโลเลย
ครับนี่แหละครับก็คือความมหัศจรรย์ของขี้เหล็ก เห็นไหมครับนี่แค่นี้เองนะครับ แค่นี้เอง
ทำเป็นรั้ว
ปลูกเป็นรั้วเลย นะครับเราก็ปลูก เป็นรั้วนี่นะครับระยะแค่นี้นะครับที่บอกว่า300เงินนะครับประมาณ ถามว่ามันก็อาจจะไม่ได้ทุกอาทิตย์ ที่เป็น6 กิโลนะครับคือบางอาทิตย์ก็ได้
4
4 กิโลบางอาทิตย์ก็ได้6 ถึง 8 กิโล ขึ้นอยู่กับว่าเขาจะ ปลียอดได้เร็วนะครับเนี่ยอย่างนี้ก็คืออาทิตย์เดียว นะครับ
เนี่ย อาทิตย์เดียว
อาทิตย์เดียวได้ตัดแล้วนะครับตัดอาทิตย์ต่ออาทิตย์ ก็ เป็นทางเลือก นะครับเป็นทางเลือก พี่น้องชาวเกษตรกร ครับ ถ้ามีขี้เหล็กแล้วก็ต้องขี้เหล็กนี้ก็แกงใส่ใบยะนางไหม
ใช่
นะก็ต้องใส่
ขายดีก็เพราะขี้เหล็กกับหน่อไม้
หน่อไม้ก็ไม่ค่อยมีใครแกงเท่าไหร่
ตอน
ก็มีอยู่
นี้เยอะแล้ว ผล
แต่ขี้เหล็ก
แกงขี้เหล็กประจำ
คือตอนนี้ถ้ามีคน มีคนแกงขี้เหล็กเนี่ยเขาจะวิ่งมาหาที่
มาซื้อ
บ้านสวนย่าสายนะครับ เพื่อที่จะอะไรเพื่อที่จะมาซื้อใบย่านางนะครับ แกงขี้เหล็กแกงหน่อไม้นะครับ หรือบางคนก็ซื้อไปกิน
แกงบอน แกงบอน
แกงบอนคือทุกอย่างนะครับ ที่ใช้ใบย่านางก็
อีหนึ่งนะซื้อไปกินดับร้อน
ใครนะ
อีหนึ่ง อีนั้นจะมาซื้อไปกินแค่ดับร้อน
กินสด
ร้อนใน
กินปรับสมดุลเขาเรียกกินปรับสมดุล
เย็น ฤทธิ์ จ้า กินปรับสมดุลในร่างกาย
นะครับ นะครับ กินปรับสมดุลในร่างกายก็คือมีการปรับเรื่องฤทธิ์
เรียบร้อย
ธาตุเย็น นะครับ ครับนี่ ไหนชูหน่อย นี่ โอเค เก็บ ก็ไม่ควรมองข้ามนะครับ ไม่ควรมองข้ามเนาะเพราะว่าในส่วนของตรงนี้ ขี้เหล็กทำเงินของเราก็พยายามที่จะ ทำให้มันเกิดมูลค่าอย่างที่บอกครับ ถ้าปลูกแล้วมันไม่เก็บนะครับ มันไม่เก็บก็ไม่เกิดมูลค่า นะครับ ทุกอย่างของทุกอย่างถ้าเราไม่ทำไม่เก็บ ปลูกแล้วมันก็ไม่มีมูลค่านะครับ แต่ถ้าเราเก็บมันก็มีมูลค่า ซึ่งสวนย่าสายเกษตรเมืองย่าโม นะครับ ก็มุ่งเน้นนะครับของที่ เกิดมูลค่าเพิ่มนะครับ ก็คือ อย่างเช่นขี้เหล็กที่เรากำลังตัดอยู่นี้ก็คือในส่วนของ เราไม่ได้มองข้ามนะครับ เราพยายามจะปลูกพืชที่ตอบโจทย์กับแรงงานของเรา นะครับนี่นะครับ แรงงานของเราก็คือผู้หญิง นะครับ อายุ60กว่านะครับก็คือย่าสาย นะครับก็ต้องบอกว่า เราพยายามที่จะปรับเปลี่ยนพืชต่างๆ เพื่อที่จะให้เกิดความสมดุลนะครับ ก็หนึ่ง ใช้แรงงานที่ไม่หนักมากนะครับอย่างเช่นตอนนี้ย่าสายก็ยังสามารถ เก็บเกี่ยวผลผลิตนะครับ โดยที่เขาเรียกว่า ใช้ เรื่องผลผลิตที่มันไม่ต้องหนักมากนะครับ แล้วก็ไม่ต้อง ทำการปลูกซ้ำปลูกเพิ่มนะครับ
ซ้ำ
หรือ ปลูกใหม่ๆอยู่ตลอดเวลาเป็นพืชที่ไม่ต้องใช้พืชที่ไม่ต้องปลูกใหม่นะครับ คือ เน้นพืชที่ทำการตัดแต่งกิ่ง นะครับ ตัดแต่งกิ่งแล้วก็ออกใหม่แล้วก็เก็บใหม่ออกใหม่เก็บใหม่นะครับ
ตัดแตก
ซึ่ งเรามุ่งเน้นตรงนี้มากกว่านะครับ มุ่งเน้นตรงนี้เพื่อให้เข้าใจ เพื่อให้เข้ากับแรงงานนะครับ แล้วก็สรีระการทำงาน ของย่าสายเองนะครับ ซึ่งเราจะ เมื่อก่อนเนี่ยตรงนี้บริเวณตรงนี้นะครับ บริเวณตรงนี้ก่อนที่จะมาเป็นสวนฝรั่งเนี่ยก็เป็นป่าไผ่เลยนะครับ เป็นป่าไผ่ เป็นไผ่เลี้ยง3ฤดู แล้วก็มีในส่วนของไผ่ กิมจู เนาะเอ้ยไผ่กิมซุงโทษทีฮะไผ่กิมซุง
กิมซุง
นะก็ ตรงเนี้ยนะครับเป็นป่าไผ่ ไผ่เนี่ยตอนแรกที่เราเอามาปลูกเนี่ยนะครับในช่วงประมาณน่าจะสัก10 ปีที่แล้วนะครับ10 ปีที่แล้วเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะตอบโจทย์ แต่ ปัญหาที่ตามมาก็คือ พอผลผลิตออกเยอะนะครับหญ้าสายก็คือ ต้อง พอออกเยอะก็มีน้ำหนักเยอะตามนะครับ เป็นน้ำหนักเยอะตามพอเป็นน้ำหนักเยอะตามมันก็ทำให้ต้องยกของยกอะไรซึ่ง สรีระของผู้หญิงก็ นะครับไม่เหมาะสมกับงานพวกนี้ ก็เลยผมก็เลยทำการปรับเปลี่ยนนะครับมาเป็นฝรั่งกิมจู นะครับฝรั่งกิมจูก็ถามว่าหนักไหม ก็พอไหวเนาะ
โอ้โห
พอไหวนะครับเพราะว่า
หนักกว่าถุงห่อ
ก็คือ ก็ตอนนี้ก็คือ ก็ต้องใช้เวลาในการห่อก็ไม่ ถือว่าไม่ใช่งานหนักเนาะ
นั่นน่ะ
เป็นงานทำเรื่อยๆนะครับเป็นงานทำเรื่อยๆเป็นการห่อฝรั่งก็เป็นงานทำเรื่อยๆ เพราะนั้นก็หาโจทย์ที่เหมาะกับ แรงงานของเรานะครับ เพื่อให้เกิดความสมดุลในการรักษาสุขภาพนะครับ ไม่ทำงานหนักจนเกินไปนะครับก็เลยปรับเปลี่ยนมาเป็นฝรั่งกิมจู แล้วก็ สวนของเราก็จะเน้นเป็นอะไรที่สามารถเก็บขายได้โดยที่ไม่ต้องปลูกซ้ำ นะครับอย่างติ้ว แต้วนะครับ ฝรั่งนี้ก็ไม่ต้องปลูกซ้ำนะครับ ก็คือพอหมดรุ่นอีกรุ่นหนึ่งเขาก็จะออกผลออกมาเราก็แค่มาห่อเก็บแล้วก็ตัดแต่งนิดหน่อยแล้วก็ห่อ นะครับแต่จริงๆการตัดแต่งก็คือช่วงการเก็บนี่ก็ตัดแต่งไปในตัวอยู่แล้วนะครับ นะครับแล้วก็ในส่วนของ ติ้วแต้วสะเดานะครับชะอมนะครับย่านางอย่างเงี้ยนะครับก็เป็นพืชที่ค่อนข้างที่จะ ไม่ต้องปลูกซ้ำนะครับ ข่า
ตาแดงห่อแดง
ข่าตาแดงนะครับตอนนี้ก็ข่า ของเราเมื่อก่อนก็เป็นป่าข่าค่อนข้าง
ดง
ดงป่าข่าเหมือนกันแต่ตอนนี้ก็คือเอาออกเพื่อที่จะ เขาเรียกว่าเอาฝรั่งกิมจูเข้าแทน นะครับเอาฝรั่งกิมจูเข้าแทนนะครับ เพราะฉะนั้น ตอนนี้ก็จะเห็นฝรั่งกิมจูนี่นะครับข้างหลังสวนหญ้าสายนะครับข้างหลังหญ้าสายนี่ก็จะ เป็นค่อนข้างที่จะมี ฝรั่งค่อนข้างเยอะแต่เราตอนนี้เราก็ปลูกข่าเพิ่มนะครับปลูกข่าเพิ่มในพื้นที่ที่ว่างนะครับ คือพื้นที่ของเราแทบจะ ไม่ให้ว่างแล้วครับนะไม่ให้ว่างนะครับ ปีนี้ก็มีแผนที่จะลง มะกรูดเพิ่มอีกสัก 3-4 ต้นดีกว่านะ
นี่บนนี้ถ้าเอาหญ้าออกกับปลูกตะไคร้ นี่เอาตะไคร้ออกแล้วนะ
ไม่ใช่เอาตะไคร้ออกอ๋อแต่ก่อนนะ
นี่ยังไม่ได้เอาหญ้าออกเราเลยปลูก
ก็เดี๋ยวเอาหญ้าออกแล้วเอาตะไคร้ลง นะครับพื้นที่ตรงนี้นี่นะครับ
กันน้ำ
ย่าสายบอกเดี๋ยว หาเวลามา
ยังไม่มีเวลา
นะครับหาเวลามาเอาหญ้าออกตรงนี้ นะครับเอาหญ้าออก เอาหญ้าออกเสร็จปุ๊บปลูกตะไคร้นะครับ
ไปเลยไม่ให้หญ้าขึ้น
มันรถพญาหนูวะเนี่ย บ่แม่นหรอวะ
นะ
ฮะ
เอาอย่าง
ครับก็ เก็บ ก็อาจจะเก็บไม่หมดนะครับก็ ทำเรื่อยๆนะครับไม่ได้ซีเรียสไม่ต้อง 100% เป๊ะ แต่เอาไปต้มแล้วออกมาเนี่ยมี4 โลขั้นต่ำแน่นอน นะครับ
วันนี้ประมาณ4 โล มาถึงดอกมัน ยอดมันน้อย
ก็ไม่เป็นไรได้เท่าไหร่เราก็ต้มไว้ ข้อดีของ ขี้เหล็กก็คือ เราสามารถเก็บแล้วต้ม
เก็บ
กี่น้ำ
2
ต้ม2น้ำนะครับ
หา3มันจืดโพด
คือคงต้ม2น้ำเนี่ยมันยังคงความเข้มข้น
ยังขมนิดๆอร่อย
นะยังคงความเข้มข้นของความเป็นขี้เหล็กอยู่นะครับก็คือถ้า1น้ำก็ไม่ไหว
ขมโพด
1น้ำก็ต้มหมายถึงว่าต้มเดือด1ครั้งนะครับ
แล้วก็น้ำ
แล้วก็เอาน้ำออกแล้วก็ต้มใหม่อีก1ครั้ง
อืม
นะครับก็ในส่วนของตรงนี้มันจะทำให้ถ้า1ครั้งเนี่ยมันจะขมเกินไป ก็อาจจะกินสำหรับคนที่ชอบขมก็กินอร่อย นะครับแต่ว่าถ้า โดยรวมแล้วที่นิยมนำมาแกงกันก็คือเขาจะต้มกันที่อยู่ 2น้ำ
สอง
นะครับแต่ถ้าเกิดว่าใครที่อยากกินยังไม่ต้องการขมมากก็ให้ต้มที่3น้ำนะครับ
สามน้ำ
แค่นั้นเองแต่ทางสวนยอดสายก็คือเอาเบสกลางนะครับก็คือต้มที่2น้ำ นะครับแล้วก็มาแพ็คนะครับ แพ็คใส่ถุง แช่ฟิตไว้ แช่ตู้เย็นไว้เลยนะครับ เก็บได้หลายเดือนนะครับบอกได้เลย นะครับ
เก็บได้ตลอดปี
เก็บได้ตลอดปีถ้าอยู่ในตู้เย็นแล้วที่
โอ้อันที่ต้มแล้วนะได้หลายเดือน
เก็บได้หลายเดือนนะ และก็ที่สำคัญก็คือเขายังคงความเป็นขี้เหล็กนะครับ ต้มแล้วนี่ก็คือ
ไม่เสีย
คงสภาพนะครับ ไม่เสียแล้วก็ ยังขม นะครับ เหมือนเดิมนะครับ เพราะนั้นก็ขี้เหล็กเนี่ยก็ค่อนข้างดีนะครับ ถ้าเรามีเราเก็บไว้ นะครับ อย่างล่าสุดเราก็อาทิตย์ที่แล้วเรามีอยู่4ถุง2กิโลเนาะ
ไม่เคยส่งเลย
4ถุง2กิโลก็ออกไปที่ตลาดนะครับ ก็ขายได้
ได้8ถุงนั่นแหละไปขายอยู่บ้านได้4
อ๋อได้ 8
โล
ขายอยู่บ้านได้นะครับ 4 ถุง
โอ้ได้4 ถุง 2 โล
2โล นะครับ
ตลาด2 โล
ไปตลาด2โลนะครับ อาทิตย์ที่แล้วนะครับ ก็คือ4กิโล
4 โลได้4 โล อาทิตย์ละ4 โล
4โลก็ เท่าไหร่400
200
200
โลละ50นี่
ใช่ก็ประมาณนี้แหละครับ ก็อยู่เบสประมาณนี้ ก็มีขึ้นมีลงบวกลบนิดหน่อย แต่เฉลี่ยแล้วก็อยู่ที่2อาทิตย์3กิโลอย่างต่ำ แต่ตอนนี้ก็คือฝนมันตกชุบ นะครับ พอฝนตกชุบก็ ออกเร็วหน่อย พอออกเร็วหน่อยก็โอเค นะครับ ก็เป็น2โล3โล4โล แล้วแต่ที่เขาจะออกยอดนะครับ ถ้าเขาเละฝนเร่งอะไรเงี้ยนะครับนี่ย่านางก็ขึ้นตรงนี้เต็มเลย โอเคครับ ก็ EP นี้ก็เป็นกำลังใจให้กับพี่น้องเกษตรกร ทุกท่านนะครับ ช่องสวนย่าสายเกษตรเมืองย่าโม1ไร่พอเพียงให้อะไรมากกว่าที่คิดปลูกเองกินเองกำหนดราคาเองมีความสุขเอง EP นี้ก็ขี้เหล็กทำเงินนะครับ ฝากเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์นะครับ ฝากเป็นกำลังใจคอมเมนต์เข้ามาคิดเห็นยังไงคิดต่างยังไงคอมเมนต์อย่างสร้างสรรค์เข้ามาครับเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะครับขี้เหล็กทำเงิน สวนย่าสายเกษตรเมืองย่าโมEP นี้ลาไปแล้วนะครับขี้เหล็กทำเงินสวัสดีครับ